สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ Tech Up News ไม่มีท่าเลยฮะ
Tech Up News ยังคิดไม่ออกอ่ะ
เออ ใครมีไอเดียอะไรบอกด้วยก็ดีเหมือนกันนะฮะอ่ะสำหรับรายการ
<laughs> ค่ะ
Tech Up Tech Up News เนี่ยจะเกี่ยวอะไรครับ emmie ครับ เกี่ยวกับรายการยังไงฮะ
ก็เกี่ยวกับเอ่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับ technology ค่ะ จะเป็นข่าวสารรวบรวมข่าวสารไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
ฮะ
game
ครับ
gadget หรือว่าเป็นเอ่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับ technology เลย
โอ้โห
อืม
ล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะ game ก็คือส่วนหนึ่งของ technology แล้วจะมีอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ game ด้วยเพราะว่าคนชื่นชอบการเล่น
อืม
game เยอะ
ใช่
พูดง่ายคือรายการนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับรายการ G News เรานำรายการ G News มาปรับปรุงใหม่ ให้ได้อรรถรสตรงตามความต้องการของคุณผู้ชมมากที่สุด
อ่า
เพราะว่าสมัยนู้นบางคนบอกว่าพอผู้ชายเป็นพิธีกร
ใช่ อืม
จากตั้มชาย ก็บอกว่าเออก็ดีแต่มันไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
พอเปลี่ยนพิธีกรผู้หญิงก็เหมือนกับไม่ค่อยมีความรู้ด้านนั้นจริง
ก็
ๆ ที่เขาพูดมาแต่แต่ก็ชอบ
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เลยนำความคิดเห็นจากทั้งสองฝั่งเนี่ยมารวมกัน
อ่าฮะ
รายการนี้ก็เลยมีทั้งข้อมูลแล้วก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
ของเอ็มเนี่ยจะเป็นผู้ชายของ jak ก็จะเป็นผู้หญิง ใช่แล้ว
โอ้โห แต่งตัวนี่วันนี้แต่งติดโบมาด้วย
ติดโบมาด้วยว้าว
อ่า
น่ารักมากเลยนะฮะ
แอปแปลมาเลยนะ
เอาละเราก็เจอกันจะเป็นประจำแบบนี้นะน่าจะประมาณหนึ่ง
ค่ะ
สัปดาห์หรือว่า สอง สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการ TechUp News ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ
มาประเดิมเทปแรกของเรานะฮะเรามาดูข่าวอัปเดตแรกกันหน่อยดีกว่า
อืม ก็มาเริ่มด้วยเกี่ยวกับข่าว game ก่อนดีกว่า
ได้ฮะไม่มีปัญหา
อ่า
อันนี้จากทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ค่าย game Capcom นะฮะเขาก็เตรียมที่จะเปิดร้านของตัวเอง
ให้ โอ
ที่ย่านข้องโอไดบะ
โอ้ได้บะเดี๋ยวก่อน
โอไดบะ
Capcom นี่คืออะไรคะ
Capcom นี่คือค่าย game ฮะที่มี
ค่าย game
game ดังๆมากมายอย่าง Street Fighter
โอ้
Resident Evil หรือ Biohazard
ผมมีแต่ game น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
มี game น่ารักไหม
Monster Hunter
อ๋อเมียวเมียว
จริงเออตัว game มันก็ออกน่ากลัวหน่อยสำหรับผู้หญิงแต่ว่าเขาจะมี
อ่า
character ที่เป็นน่ารักเป็นทาสรับใช้เราอย่างเจ้าแมวเหมียวนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะก็จะมีเป็นคอลเลกชันใหม่ๆนะฮะ
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้สำหรับบริษัท Capcom เนี่ยก็เป็นบริษัทที่อยู่มายาวนานและเขาเพิ่งจะเปิดนะฮะร้านของตัวเองเป็นครั้งแรกเลย
อืม อืม
หลังจากที่โคนามิเขาเพิ่งเปิดไปที่ในย่านของรปปงงิฮิลส์นะฮะ
โอ้รปปงงิอืม
ใช่ อันนี้ของทางฝั่ง Capcom เขาจะเปิดที่เอ่อโอไดบะซึ่งเป็นดินแดนที่เขาถมเราเอาขยะเอาดินเนี่ยมาถมเป็นเกาะใหม่ขึ้นมานะฮะไม่เรียกว่าเกาะใหม่เรียกว่าเป็นดินแดนที่ขยายออกไปจากโตเกียวข้างๆนะฮะ
ถมที่อ่า อ่า เป็นพื้นดินใหม่ อ่า ค่ะ
เขาจะไปเปิดที่นั่นนั่นเองนะฮะซึ่งในงานนี้ต้องบอกว่าน่าจับตามองมากเพราะว่าที่ร้านเนี่ยก็จะมีของที่เป็นพรีเมียมพรีเมียมเป็น exclusive
คือเรียกว่าของเล่นใน game อะไรเนี่ยมีหมดทุกอย่าง
อืม ใช่
อืม
แล้วก็บางชิ้นเนี่ยจะเป็น exclusive เฉพาะที่ร้านนี้เท่านั้นด้วยนะฮะ
โอ้แต่บางอย่างนี่ดูแล้วคุ้นๆเหมือนประเทศไทยก็มีนะคะ
แมวเหรอแมวเหรอ
เออเห็นเต็มหมดเลยตอนนี้ในตู้แบบตู้เล่นเกมอะไรพวกเนี้ย
เออนะฮะ
บางทีเดินไปย่านบางย่านเนี่ยเขาขายของแบบ
เอ้ยตึมเลย
เออตลงตลาดอะไรเงี้ยเต็มเลย
เฮ้ยไปชี้โพงให้กระรอกให้เขาซื้อของแท้ดีแล้ว
<laughs> ใช่เพราะมันไม่เหมือนกันจริงๆมาดูนี่ถ้าเกิดดูโอ้โหเนี่ยของนี่แตกต่างกันคุณภาพก็แตกต่างกันด้วยอืม
นะฮะ นะฮะ ใช่สำหรับสถานที่แห่งนี้จะใช้ชื่อว่า Capcom Official Shop E Capcom Odaiba Branch นั่นเองนะครับ
โอ้โหมันยาวจังเลยค่ะเนี่ย
ยาวมากนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ต้องบอกนะฮะว่าเจ้าร้านนี้เนี่ยจะเปิดวันที่
ค่ะ
สิบสี่ เมษายน
อืม
ไม่แน่ใจว่าวันที่ on air คลิปนี้น่าจะ สิบสี่ พอดีเลยมั้งเขากะไว้ว่าจะ
โอ้
on air วันนั้นพอดี
นี่ฉลองสงกรานต์เย่เปิดไปเปิดที่ญี่ปุ่น
เย้เราไปสาดน้ำใส่ร้านกันเถอะนะฮะ
<laughs> ใครใครไปที่ญี่ปุ่นนี่รีบไปเลยไปดูเลยย่านโอไดบะ
ใช่ห้ามพลาดแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อ่ะนี่คือเรื่องราวดีๆเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองอยู่อยู่ในวงการเกมและยังเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะ
อืม อ่า ใช่
กับ Nintendo Wii ตัวใหม่ที่จะใช้ชื่อว่า
ใช่
Wii U
วียู
Wii U นี่คือสำหรับนักเรียนเหรอ University อย่างงี้ป่ะ
ไม่ก็แบบสำหรับเพื่อคุณอะไรอย่างงี้มากกว่า
U เป็นรอยยิ้มด้วยนะฮะ
เออ ใช่เพราะเล่นไปก็มีความสุขอะไรอย่างงี้
ใช่เป็นเออหลายคนคงจะพอทราบดีว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันช่างแปลกแหวกแนวอะไรก็ไม่รู้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กลงแต่ว่าตัวสิ่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นคือตัวจอยที่มีจออยู่บนจอยด้วยนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะดูเหมือนใหญ่มากเลยเหมือนจะเป็นแบบเหมือนกึ่งๆเป็นนึกว่าแบบใหญ่ขนาด
ครับ
iPad อะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบเวลาถือนี่คือแบบต้องทำอย่างเงี้ยจับไว้อย่างเงี้ย
<laughs> เอ
เออแล้วจอยเขาแบบสุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะไม่ใช่จอยธรรมดาไม่ใช่จอยเล่นเกมธรรมดาอีกต่อไปแล้วเพราะจอยเนี่ยมีหน้าจอด้วย
อ ฮะ ฮะ ครับ เออมีหน้าจอนี่คือเจ๋งเป็นทัชสกรีนด้วย
ใช่ อ่า
ทำให้เพิ่มลูกเล่นนะมีมิติใหม่ๆในการเล่นเกมนะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างเกม Zelda อย่างนี้นะเป็นเกม Adventure ปกติเวลาเราดู Inventory หรือช่องเก็บของเราเนี่ยนะก็จะต้องกด
อืม
Start กด Pause ดู
อืม
หรือแต่ว่าอันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ละเราไม่ต้องกด
อืม
pause ระหว่างเราเล่นเราสามารถดูได้เลยโดยการก้มไปดูที่จอของเราฮะ
อืมแน
อ๋อที่จอ่ของเราก็จะมีจอโอ้จอก็จะบอกเลยว่าเป็นช่อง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 อะไรนะฮะ
สุดยอด
รวมไปถึงตีกอล์ฟอย่างเงี้ยลูกเราอยู่ในทรายมันลึกขนาดไหนก็เห็นเลย
โอ้ยแต่ตีกอล์ฟนี่เห็นแล้วแบบสุดยอดนะ
นะฮะ
คือแบบว่าเอาเอาเอาเนี่ยเอาจอยเนี่ยไปวางตรงพื้นไง
ครับ
แล้วก็จะเห็นลูกกอล์ฟว่าแบบเออเหมือนเหมือนเราเราตีกอล์ฟได้กอล์ฟเนี้ยมันจะอยู่ตรงพื้นเงี้ยแล้วก็ใช้แบบเหวี่ยงเงี้ยให้มันเหวี่ยงผ่านแล้วมันก็จะเสียงกรุ๊บเงี้ยไปเลย
อืม
แล้วแบบพอดูหน้าจอนี่แบบมันเหมือนลอยไปจริงๆอ่ะ
<laughs> เออเออเออ
เออเฮ้ยโอ้โหมันล้ำมากเลยเดี๋ยวนี้จอยเกมนี่มันแบบเป็นอะไรที่พัฒนาขึ้นต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ ถูกต้องแล้วแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรืออะไรแต่ไม่มีการยืนยันใดทั้งสิ้นนะฮะมาจากทางเว็บไซต์ของ
อืม
วี ยู Daily นะครับเขาบอกบอกว่าเออได้อ้างว่าแบบเฮ้ยได้รับอีเมลมาจากผู้จำหน่ายเกมในญี่ปุ่น
อืม อืม
ว่าเนี่ยนะฮะวันวันจำหน่ายของ Wii U เนี่ย
ค่ะ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่อเมริกา
โอ้สิบแปดปีนี้เหรอ
ปีนี้แหละก็อีกตั้ง
อ๋อ
<laughs> กี่เดือนเนี่ย
อีกประมาณหลายเดือนเหมือนกันประมาณปลายปีเลย
เออ ก็รอจนลืมนะฮะ
อืมแต่ก็ไม่ลืมหรอกแหมถ้าเกิดคนเขาแบบตั้งใจใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ได้รับการยืนยันก็ไม่แน่ใจมันเขาโม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
แป๊บเดียว อ้าวเหรอนี่โม้หรือเปล่า
เอออันนี้จาก ยู เอสนะสิบแปดพฤศจิกาส่วนญี่ปุ่นเนี่ยจะวันจำหน่ายหลังสัปดาห์ให้หลังส่วนยุโรปเขาไม่ได้แจ้งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
หลอกลวงหรือเปล่าหลอกลวงอืม แล้วเมืองไทยอะคะ
เมืองไทยก็รอพร้อม ยู เอส นั่นแหละมีคนหิ้วมาอยู่แล้วแหละ
<laughs> อ่า
ราคาก็สูงหน่อย
อืมค่ะ
<laughs> คนอยากได้ก็ซื้อก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้
โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงฮะวันนี้มีอีกหนึ่งเกมที่เราอยากจะแนะนำกันนะฮะซึ่งเป็นเกมที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยชอบเล่นกันเพราะมีหลายภาคแล้วกับเกม Star Wars
อืม อ๋อเออ
โอ้โหเยอะ
ภาพแบบดูแบบการ์ตูนดูดีมากเลยอะ
ดูดีสุดๆครับ
คือแบบเป็นสามมิติเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบดูล้ำมากเหมือนเราดูเหมือนว่าเรานั่งดูหนังอยู่เลย
ใช่ แล้วก็ภาคใหม่ล่าสุดนะฮะ
อืม
กับเกมของ Star Wars ที่มีชื่อว่า Kinect Star Wars
อ่า
เอาเคยฝันไหมฮะว่าเราอยากจะเป็นเจไดฮะ แบบผลัก
เอาแบบว่าตัวเราไปเล่นอยู่ในนั้นเนี้ยเออ
ชุง เออ ตัวเราเป็นเจไดแบบว่ามีพลัง push พลังดึงได้ชวบโอ้โห
แล้วใช้ดาบดาบเลเซอร์ลำแสงเลยใช่ไหม
อ่า lightsaber
แล้วก็ฟันกันได้อย่างนี้เลยเหรอ
ฟันกันอย่างนั้นเลยชุบจับชุบจับชุบ
แล้วเขาจะจับแบบว่าเซ็นเซอร์จับทั้งร่างกายเราแบบรวดเร็วเหมือนเล่นเกม
ใช่ ใช่ ชื่อก็บอกเพราะมันคือ
ทัน
Kinect Star Wars เพราะฉะนั้นต้องรองรับอุปกรณ์จากเอ่อ
อ่าฮะ
Xbox สามหกศูนย์ นั่นคือ Kinect นั่นเอง เป็นอุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกาย
อืม
ไม่ต้องใช้จอยนะครับ
อ่า
ใช้ร่างกายของคุณนะฮะ
สุดยอด
ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ามีหลายโหมดมาก
ค่ะ
อย่างโหมดฝึกหัดแบบเล่นเป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต้อง Jedi Destiny
ก็คือเดินตามเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เป็นหนทางของเจ้ไดตั้งแต่เรายังไม่เป็นเขาจะสอนทุกขั้นตอนนะครับ
โอ คือแบบฝึกวิทยายุทธอะไรอย่างงี้
เออฝึกความเป็นเจไดปลุกพลังเจไดออกจากร่างกายของเราและวิธีการใช้งานนะฮะ
<laughs> อ่า อ่า
แล้วก็มีโหมด Rancor Rampage อันนี้เราจะได้รับบทเป็นเจ้าตัวอสูรใหญ่ยักษ์ของมนุษย์ต่างดาวแหละออกพังโจมตีเมืองพุ่มพังเมืองเล่นฮะ
ค่ะ อืม
สำหรับคนที่อยากอาละวาดก็โหมดนี้น่าชอบกันนะครับ
ก็ถ้าเกิดคนที่แบบบ้าพลังหรือเครียดๆอยากปลดปล่อยก็ใช้ได้อืม
ใช่แล้วก็ในเรื่อง Star Wars เนี่ยนะฮะยังมีแบบว่าขับเขาเรียกว่าเป็นรถใน Star Wars แหละ เป็นยานอะขับยานแข่งกัน
อ่า
มีโหมด Pod Racing นะฮะให้คุณสามารถควบคุมยานของเราแข่งกันได้นะครับ
อ๋อ ก็คือเราแค่โยกโยกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วก็บังคับมันก็แพนแพนพวงมาลัยเลย
อ๋อ
แล้วก็บังคับขับไปนะฮะแล้วก็จะมีโหมด
เออเออ
Galactic Dance Off นะฮะ พูดง่ายๆคือโหมด
เตรียมเต้น
เต้นใช่
อ่า
การเต้นคล้ายๆกับเกม Dance Central ของ Kinect อยู่แล้วนะฮะ
<laughs> อ่า
ซึ่งไม่ยากฮะ ก็จะมีพวกตัวละครในเกม Star Wars มา dance กันนะฮะ
งั้นเราก็เป็นแบบ เป็นพวกแบบว่าอาจารย์โยดามาเต้นอย่างนี้ได้ปะ
เอาก็มีไม่ต้อง
อ๋อแล้วให้เราเลือกได้หมดเลย
ตามสบายอยากจะเลือกใครมาเต้นก็ตามสบายนะฮะ
อ๋อ <laughs> เออเออน่ารักดีอ่ะ
แล้วโหมดสุดท้ายฮะกับ Duel of Fate นะครับ อันนี้คือการดวลกับเจไดผู้ร้ายตัวต่อตัวเป็นการดวล duel กันเลยฮะ
คืออะไรคะ โอ้โห
โอ้โหอันนี้มัน
แบบ เหมือนเราสู้กันตัวต่อตัวเลย
ใช่ เพราะปกติเวลาเราสู้กับพวกผู้ร้ายที่มันเก่งๆ พวกเจไดของผู้ร้ายที่มันดาบ lightsaber สีแดง
อ่า
เราต้องจะเจอกันตัวต่อตัวฮะเป็นการดวลกันใครแพ้ก็ตายครับ
อืม เฮ้ยน่ากลัวปะเนี่ยตายด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่น่ากลัวหรอก มันกินแค่เกมเออ
อ๋อโอเค <laughs>
นะเจ้าช่างไม่รู้อะไรเลย ยังพาดวัน
อุ๊ย
เอาปันคอยน่ากลัวเอาละฮะสำหรับช่วงแรกนี่ก็จะอัปเดตกันก่อน สาม ข่าวเกมแล้วกัน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตเรื่องราวของวงการไอทีกันบ้าง มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงนะครับผม เรื่องที่ตอนนี้เหล่าโซเชียลเน็ตเวิร์กกำลังจับตามองอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเอ่อเรื่องของคุณครูอังคณานั่นเอง
<laughs> แน่นอน
แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้านะครับ สักครู่เดียวครับ กลับมาแล้วครับผม
เย
เป็น้ไงฮะ เหมือนจะพักนะ แต่มันก็เหมือนไม่ค่อยพักเท่าไหร่นะสิบกว่าวินาทีนะฮะ
ก็ถือว่าพัก
เออพักอะโอเค
พักหายใจ
ดูโหดร้ายนะฮะ
<laughs>
ดูโหดร้ายนะฮะ อ่ะ กลับมาที่ TechUp News กันต่อดีกว่านะครับ เมื่อสิบห้า
ค่ะ
วินาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกถ้าไม่นับรีรันนะฮะ
ค่ะ
ก็สำหรับช่วงนี้ฮะก็จะเป็นช่วงของการอัปเดตข่าวของวงการ it เทคโนโลยีกันบ้างนะฮะ
อืมอืม
สำหรับสมาร์ทโฟนที่เพิ่งเปิดตัวกันไปล่าสุดที่เป็นข่าวครึกโครมกันทั้งโลกเลยนะฮะ
กระหึ่มมาก
ใช่
ยิ่งใหญ่มากอลังการงานสร้างมาก
ถูกต้องเครื่องไม่ได้ใหญ่นะฮะ
อืม
แต่งานเขายิ่งใหญ่มากนะฮะ
ยิ่งใหญ่มากใช่
เอ้ยแต่เครื่องก็ใหญ่กว่ารุ่นเดิมของเขาแหละ หลายคนคงงงฮะว่าพูดถึงอะไรเอ๊ะ
เริ่มเริ่มเอ๊ะเริ่มเราคุณจะจะรู้แล้วว่าคืออะไรใช่ไหม <chuckles>
เออนะฮะแน่นอนว่าตอนนี้เพิ่งเปิดตัวกันไปกระหึ่มโลกมากสำหรับ Nokia Lumia เก้าร้อย นั่นเองนะครับ
อู
เขาเปิด้ตัวกันไปที่ใจกลางนะฮะ Times Square ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
เขาก็เปิดตัวงานนี้โอ้เยอะคนแน่นมาก เพราะว่านอกจากโนเกียเปิดตัวมือถือใหม่แล้ว
ใช่
ทางของนิกกี้มินาชนะฮะนักร้องชื่อดังเขามาเปิดอัลบั้มใหม่ด้วย
ค่ะ
พร้อมๆกันเลย
อ๋อ
เรียกว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
คือใหญ่โตมาก
แสงสีเสียง
คืออยู่ประมาณห่างประมาณเป็นกิโลก็ยังเห็นอ่ะ
จริงฮะ
อืม
เพราะว่าละแวกนั้นเนี่ยก็จะมีจอ แล้วเขาก็มีการเอาจอใหญ่ยักษ์ จอ แอล อี ดีเนี่ย
มาต่อเป็นตึก
เออสวยงามแล้วก็มีลูกเล่นเข้ากับจังหวะเพลงแสงสีเสียง
อะไรอย่างงี้อีกโอ้โห ใช่ คือเหมือนคนที่มามาร่วมงานเนี่ย
ฮะ
เหมือนได้มาเที่ยวแบบตามผับด้วยไงก็ไม่รู้
<laughs> มาเที่ยวผับเหรอ
เขาแบบ อ้าวดูแบบมันตื้อๆแล้วเปิดเพลงตื้อๆอีกต่างหากแล้วมีดีเจเปิดเพลงอีกเงี้ยโอ้โหแบบแล้วมีแบบ
เออ ครับ โอ้โห มีนักร้องมาร้องอีก
นักร้องมาร้องอย่างเงี้ยโอ้โหเหมือนมีมาคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แบบทุกอย่างรวบรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย
ฮะ เรียกว่าเป็นมหกรรมของทางโนเกียที่เขาจัดขึ้นมานั่นเองนะฮะ
อืม ใช่
ก็หลายๆคนกำลังจับตามองอยู่นะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวโนเกีย Lumia เก้าร้อย เนี่ย
อืม
ก็เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่าจะมาพลิกตลาดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าระบบปฏิบัติการของมันเป็น Windows Phone เจ็ดจุดห้า Mango นะครับ พลิกเลยใช่ไหมพลิกนะ
Mango Mango นี่มะม่วงเหรอคะ
มะม่วงใช่ครับ
เด็ดมากินได้เลยอย่างงี้
ถูกต้องเรียกว่าหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆอ่ะ
<chuckles> ของคนไทยได้ที่คนไทยนี่ถูกกว่าเนี่ยมะม่วงเนี่ย
<laughs> เออแต่แต่
เมืองเมืองนอกนี่แบบแพงนะมันมะม่วง
แต่เครื่องนี้เมืองนอกให้ถูกกว่า
อ๋อเหรอแต่เมืองไทยแพง
อ่ะรอรอศูนย์ไทยเข้ามาก่อนแล้วกันนะฮะ
อ๋อโอเค
นะฮะอ่ะสำหรับเจ้ามือถือตัวนี้ต้องบอกว่าเกริ่นนิดนึงแล้วกันได้รับรางวัลมากมายเลยจากงาน ซี อี เอส ตอนต้นปีเขาเปิดตัวกันไปนะฮะ
อืม
แล้วรางวัลจากงานก็มีรางวัล Popular Mechanics Editor Choice Award for ซี อี เอส นะครับ รางวัล Popular Science Product of the Future Award
ค่ะ อืม
ได้ Best of ซี อี เอส Smartphone จาก ซี เน็ต ด้วย
โอ้โห
และยังได้ Best of ซี อี เอส Finalist จาก Laptop Magazine อีกนะครับ
โอ้โห
สี่รางวัลเลยฮะ
เออนี่มีมีแบบมีเสียงด้วยตื้นตื้น <chuckles> อ่า
นะฮะถือว่าไม่ธรรมดา มีเสียงเอฟเฟกต์ส่วนตัวนะฮะ
อ่า
ครับผมสำหรับเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยต้องออกบอกว่าดีไซน์นี่เก๋ไก๋มาก
อ่า
ขนาดมีขนาดใหญ่กว่า Lumia แปดร้อย ที่ออกมาขายก่อนหน้านี้นะครับ
ขนาดนี้มันแบบเท่า iPhone ปะ
ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่า iPhone นะฮะ
ใหญ่กว่า iPhone อีกเหรอ
ตัวนี้ใหญ่กว่า iPhone นิดนึงนะครับ
เฮ้ยเราว่า iPhone ก็ใหญ่นะเนี่ย
อันนี้ สี่จุดสาม นิ้วฮะ อ่า
อ๋อ
จอเนี่ยนะครับเป็น AMOLED สิบหก ล้านสี ทัชสกรีนนะฮะ
อืม
ความละเอียดอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล อันนี้คือความละเอียดของหน้าจอนะครับ
อ๋อ
Lumia แปดร้อย หน้าจอจะโค้ง Lumia เก้าร้อย หน้าจอจะแบนราบนะครับ ไม่ได้โค้งเหมือน Lumia แปดร้อย นะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ฮะ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีเหมือนๆกันหมดนะฮะ ทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าความแรงของ ซี พี ยู เนี่ยโดยประมวลผลจะแรงที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์
อืม
นะฮะ แล้วมันจะมีหน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดห้า กิกะไบต์
อืม
แรม ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบนำทางฮะ มี จี พี เอส อะไรติดตัว รวมไปถึงมีซอฟต์แวร์แถมให้ของ Nokia ซึ่งดีมากๆ ที่มีชื่อว่า Nokia Drive
โอ้โห
เหมือนกับ จี พี เอส นั่นแหละ แต่ว่า Nokia Drive ก็แถมฟรี
ก็ไปขับรถขับรถไปแล้วก็ติดไปด้วยเลย
ใช่
เปิดได้เลยตรงนี้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจะไปทางนี้นี่บอกด้วยนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะไม่ละเอียดเท่า จี พี เอส ปกติ แต่ว่า
ค่ะ
Nokia Drive นี่เป็นซอฟต์แวร์ฟรีที่มาให้เลย
เขาเรียกว่าของฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าดีมาก เออ แต่มันดี
มีให้ก็บุญแล้ว
ใช่ เป็นของ เอางี้ เป็นของฟรีที่ดีที่สุดสำหรับระบบนำทางแล้วกันนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
ครับผม น้องก็มี Wi-Fi เปิด Hotspot ได้ มีบลูทูธนะฮะ
อืม
มันก็เป็นฟังก์ชันปกตินะฮะ
ค่ะ
ก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์
โอ้ยพูดถึงก็เยอะแยะแล้วเนี่ย
เยอะแยะฮะ อ่ะ มาถึงเรื่องกล้องดีกว่า หลายคนคงอยากจะรู้เรื่องกล้อง
เออกล้องนี่มีแบบข้างหน้าข้างหลังด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ Lumia แปดร้อย
อืม
ไม่มีข้างหน้า Lumia เก้าร้อย มีหน้าหลังเลย
ค่ะ
ข้างหลังนะฮะจะชัดที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ
โอ้โห
เลนส์ Carl Zeiss นะฮะ
เหลือเฟือเหลือเฟือ
เหลือเฟือเอ่อ f-stop หรือว่าเจ้ารูรับแสงเนี่ยจะกว้างที่
อืม ข้างหน้าล่ะคะ
สองจุดสอง นะครับ ข้างหน้านะฮะน่าจะรู้สึก เอ่อ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านพิกเซล
ร้านเดียวเอง
โอ้ยมันก็ชัดแล้ว
<laughs>
ชัดกว่า iPhone นะ
คือนึกออกป่ะเวลาเราถ่ายรูปแบบอยากถ่ายรูปตัวเองอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีกล้องข้างหน้าเลยอยากให้ข้างหน้าแบบมันดูแบบดูดีบ้างอะไรบ้าง
นะฮะ เหรอ อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
เออ
นี่ก็ดูดีแล้วหนึ่งล้าน
นี่
iPhone นี่ไม่ถึงล้านเลย
โห
เออ
จริงเหรอ
จริง
งั้นเดี๋ยวซื้อเลยจองเลย
เออจองเลยนะฮะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็น
<laughs>
เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ
อืม
เอ่อ มีวิทยุ เอฟเอ็มในตัวนะฮะ
แหลมอะแหลม
อันนั้นก็เป็น เอ่อ เรียกว่ามาตรฐานเหมือนกับเครื่องอื่นทั่วไปแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะสำหรับเจ้า Lumia เก้าร้อย นี้นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศูนย์โนเกียไทยเมื่อไหร่จะนำเข้ามาตอนนี้เนี่ยที่อเมริกาก็วางขายแล้ว
อืม เออ
วางขายกันไปวัน Easter Sunday ที่ผ่านมานะฮะ
โอ้รู้งี้ฝากเพื่อนซื้อดีกว่าเนี่ยเพิ่งมาจากอเมริกาพอดีเลย
ไม่ทันแล้วแหละ
เออไม่ทันละ
อดนะฮะ
อืม
มาบอกตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันเมื่อไหร่ศูนย์นำเข้ามาก็จะทดสอบกัน
<chuckles>
ที่ตอนนี้ Lumia แปดร้อย เนี่ยเขายังไม่วางจำหน่ายในศูนย์ไทยเป็นทางการ เพราะว่าเหมือนกับภาษาไทยยังไม่รองรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋
เขารอตรงนี้อยู่
อ
ไม่แน่ใจวันนี้คลิปออกไปเนี่ย
อืม
Lumia แปดร้อย จะวางจำหน่ายแล้วหรือยัง
อืม
เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปเนี่ยที่ Nokia Shop มีให้ลองแล้วนะฮะ Lumia แปดร้อย นะครับ
แต่ว่ามีเวอร์ชันภาษาไทยใช่ไหม่
เอ อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ไปลอง Nokia Shop ดูเหมือนกัน เพราะว่าได้ยินข่าวมาเมื่อคืนก่อนนั้นนี้เอง
อืม
ว่าจะไปลองดูเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวมาบอกใน Facebook แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันสำหรับมือถือดีๆนะฮะ Nokia Lumia เก้าร้อย นะครับผม อ่ะ ไปถึงอีกเรื่องนึงฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องช็อกวงการโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย
ช็อก
Facebook ฮะ ฟัก เฟฟัก
เฟสเฟส
Facebook ควักกระเป๋าตังค์ฮะ จ่ายไม่อั้นครับ สามหมื่น ล้านบาทซื้อ Instagram แล้วนะครับ
โอ้ โอ้แม่เจ้ วอยากเป็นหนึ่งในแบบคนที่ทำอินสตาแกรมจังเลยอ่ะเออ
ทีมงาน Instagram ใช่ไหมมีเขามีทีมงานทั้งหมด สิบสาม คนเองนะ ก็เขาบอกว่า Facebook เนี่ยเขาก็ยอมจ่ายซื้อไปทางมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ออกมาบอกเองเลยนะว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้ถือเป็นเรื่องช็อกวงการนะ
เฮ้ย เพราะว่าอะไรเพราะ คือเพราะว่าคนเวลาเล่น Instagram ต้องแชร์ Facebook ไง
ครับ
แล้วคือบางทีแบบอย่างอย่างเอ็มเนี่ยเราเล่นเล่นเล่น Instagram เนี่ยคือเราก็กดแชร์ใน
อือฮึ
Facebook ซึ่งเดี๋ยวนี้แทบจะแบบน้อยมากที่จะเข้าไปอัพรูปลงใน Facebook อะ
เออก็จริงนะฮะ
เออ ส่วนมากก็คือแบบเข้าไปในเนี่ยเข้าไปใน Instagram แล้วก็เล่นผ่านไอ้ social network ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงจะลิงก์เข้ามาในของ
ครับ
Facebook
อืม
แล้วคือจริงๆพอถ้าเกิดเข้าไปดูในหน้าของ Facebook เนี่ยมันก็จะรวบรวม Instagram ให้นึกออกไหม
อืม
ทุกอันเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบไม่จำเป็นที่ต้องอัปโหลดใน Facebook ก็ได้
เออ ก็แล้วแต่
เขาอาจจะเห็นความสำคัญตรงนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กมีแนวคิดอะไร
หรือว่ากลัวมันจะพัฒนาอะไรไปมากเกินไปกว่านี้เขาก็เลยต้องรีบซื้อไว้ก่อน
แต่เขาก็นอกจากเงินที่เขาให้แล้วเนี่ยนะเขายัง offer เป็นเอ่อแชร์หรือเป็นหุ้นใน
เออ
Facebook ให้กับทีมนี้ด้วยนะ นอกจากเงินแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังบอกว่า Instagram ก็ยังพัฒนานะฮะ Instagram ลงบนแพลตฟอร์มอื่นได้เขาไม่จำกัด เขาเป็นคนใจดีมากมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเด็กยิมันต้องมีอะไรออกมาที่แบบโป้งป้างอะไรอย่างงี้ดังเปี้ยงป้างหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมแน่เลยอ่ะ
เขาเขาว่าก็ ก็แน่นอนระบบมัน support กันยิ่งมีคนเล่นเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีสำหรับ Facebook เองนะฮะ
เออ ใช่
ก็มาร์คซักเกอร์เบิร์กออกมาบอกเองเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาได้ทุ่มเงินซื้อบริษัทหรือว่าเป็นแอปอย่างเงี้ยที่มีคนใช้บริการอยู่แล้วในจำนวนมากระดับโลกเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยและคงจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนักในในช่วงชีวิตของเขาเองนะฮะ
อืม แต่จริงๆแบบ Instagram มันเป็นแอปที่แบบว่าเหมือนสร้างฝันให้คนเหมือนกันนะ
อืม
คือแบบบางทีรูปเราแบบไม่ถ่ายไม่ได้ดูดีเลยอะแต่พอเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบฟังก์ชันเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยเฮ้ยมันทำให้ดูดีขึ้นมาได้
อ่า เอฟเฟกต์ ครับ อันนี้ถือเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกัน
เออเฮ้ยแต่แบบมันทำให้ทุกคนแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นในโซเชียลเน็ตเวิร์กมาก
ฮะ ครับ เออ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ เพราะว่าเมื่อสังคมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Facebook มารวมกับเอ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบของการถ่ายภาพที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
Instagram
มันจะเป็นยังไงต่อไปและจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใน
yes
Facebook บ้าง
อ่า
ต้องติดตามนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมมาถึงเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้กันนะฮะ กับเรื่องของคุณครูอังคณานั่นเองนะฮะ
ควงก็ได้โดนแกโดนฟ้องแน่
อะไรเนี่ยก็ว่าโหดนะเนี่ย
อ๋อเขาต้องพูดอะไรนะ
อะไรนะ
ฟ้องโดนฟ้องครูอังคณาอะไรสักอย่าง
หมายเขาบอกว่าเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
โอ้น่ากลัวจังเลย
แล้วกดคลิปปิดเลย
เออแล้วก็แบบน่ากลัวจังเลย
นะฮะใช่ก็ประโยควลีนี้เนี่ยเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะฮะก็เรื่องราวมันมีอยู่ว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเขาโพสต์คลิป
เกรียนมาเลยอะคนเนี้ยเกรียนมาเลย
ลงไปใน Facebook ของเขาเอง
อืม
ว่าแบบเหมือนกับลงไปด่าว่าแบบเอ้ยทำไมไล่เขาออกจากกลุ่มไอ้หนึ่งทับเก้าอะไรเนี่ย
เออ
เขาเลยด่าแบบด่าด่าโดยเฉพาะ
นี่เป็นเรื่องระดับชาติเลยนะ
ใช่
ไอเด็กคนนี้หนึ่งทับเก้านี่ย้ายชั้นไปอยู่ปสามปสี่แล้วป่ะเนี่ยนานนานมากยังเนี่ยไอคลิปเนี้ย
อะไร หนึ่งทับเก้าไม่ไม่นานวันนี้เองไม่กี่วันที่ผ่านมาเอง
อ๋อไม่ได้ <laughs> คือแบบมันดังกระหึ่มในแบบว่า YouTube มากๆเออไม่ใช่ปอ
ฮะ แล้วหนึ่งทับเก้านี่คือมหนึ่งทับเก้านะ ไม่ใช่ปอด้วยนะเออ
ดูความเกรียนของเด็กสมัยนี้อืม
ใช่เขาออกมาด่าโดยเฉพาะเออคุณบอลนะฮะในคลิปก็จะบอกไอ้บอล ทำไมหรือหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นแอดมินเนี่ย
ทำไมแล้วเสียงเสียงเริ่มนะ คือเด็กยังไม่แตกเสียงยังไม่แตกหนุ่มเลยอะ
นั่นดิ
เอาเกรียนแล้วอะเดี๋ยวนี้
เกลียดแล้วเกลียดมาก
แล้วมันผมเกรียนด้วยไงโอ้นะ
เออนั่นแหละ ก็เป็นเรื่องเป็นราวปล่อยออกมาสามคลิปด้วยกันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเอ่อคุณบอลออกมาตอบโต้แบบเอ้ยคือเด็กคนนี้ชื่อพงศธร
ค่ะ
เขาเอ่อหนุ่มพงศธรเนี่ยคือเขาอยู่ในกลุ่มเฟซ
ไผ่ไผ่พงศธรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไผ่ไม่มีไผ่ อันนั้นไผ่เทอร์โบ
<laughs> นักร้องนักร้อง
อ่าอันนี้อยู่ในกลุ่มหนึ่งทับเก้าของเขาที่แหละ
อ่า
แล้วเวลามีงานอะไรเขาไม่เคยช่วยเลย
อืม
เออ แล้วพอมีงานเนี่ยเขาก็จะแบบชอบไปคอมเมนต์ว่าจุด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 ให้มันล้นแล้วจนกลุ่มค้างไปเลย
เอ้าเพื่ออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็เลยตกลงกันว่าเพื่อนๆในกลุ่มนี้ก็เลยบอกเฮ้ยไล่ออกแล้วกัน
อ๋อเขาทำงานกันไม่ได้
ซึ่ง คุณบอลเนี่ยเขาเป็น
มาก่อกวน
แอดมินก็เลยเตะออกไปเลย
อ๋อ อื
เขาก็เลยลงคลิปมาว่า
ม โมโหไม่รู้จะพิมพ์ว่ายังไงไม่รู้จะพิมพ์ด่ากันยังไง
ใช่
ลงคลิปมาด่ากันเลยอย่างงี้
และคลิปสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบไม่เขาเข้ากลุ่มเหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ย เรื่องถึงครูอังคณาแน่
ถึง อังคณาแน่
เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
เออโหดมากอ่ะ
โหดมากอะ
ก็มีหลายคนเนี่ยไป search หานะฮะ
ไปฟ้องครูอย่างนี้เลยนะ
ครูอังคณาเนี่ยว่ามีหน้าตาเป็นไง
นี่ไงลำบากครูเขาอีกไง
เออ แล้วมีคนเนียนเอารูปไปสมัคร Twitter บอกว่าครูรับเรื่องแล้วนะ โอ้โห จะเอาฮาไปไหนครับพี่น้องฮะ
คือแบบว่าบางทีคุณครูเขาก็อยู่เฉยๆนะ
นะฮะ นะฮะ
กลายเป็นดังทั่วประเทศเลยตอนนี้
หลังๆนี่มีคน search รูปแบบถ่ายรูปในห้องรวมว่าแบบคนไหนคือบอลคนไหนคือพงศธรคนไหนคือครูอังคณา โอ้จนรู้หมดแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะฮะตอนนี้
คือคือ คือไปกันใหญ่แล้วแล้วนอกจากนี้คือแบบถ้าอยู่ใน
นะฮะ
YouTube นะจะเห็นแบบว่ามีคนแต่งเพลงให้ด้วยอะ
ครับ เออ
อะไรกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอะ
ใช
แล้วแต่งเพลงไม่ใช่เพลงเดียวนะสองสามเพลง
่ เยอะมาก
เออ
แล้วก็ยังมีคลิปของน้องเขาก็ยังเอาซับนรกไปใส่ให้มันฮาอีก
ไอ้นั้นหามาก
ร้องแหกปากนะฮะ
น้องเขาชอบแบบพวกอะไรนะเป็นแบบเพลง hardcore hardcore เออ
Metal Metal Heavy Metal
เด็กๆก็อย่างนี้แหละกำลังแบบช่วงแบบว่าอยากจะแบบโชว์ความแบบเป็นอะไรอะเป็นตัวเองไง
นะฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แหกปากแหกปากนะฮะ
เออ
แล้วก็ปล่อยเขาไปแล้วกัน
อืม
รู้แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องดีของเขาแหละ เพราะเขาดังแล้วนะฮะ
แต่จริงๆเอาเอาเอาพูดถึงนะมันก็เป็นแบบตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนึกออกไหม
นะฮะ เอาเหรอเขาดังแล้วนะ
เออมันดังก็จริงแต่แล้วไงยังไงคือแบบจริงๆแล้วถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าคนเราถ้าไม่ชอบใครเกลียดใครโกรธใครแต่ก็คือไม่ควรจะแบบ มาแบบเผยแพร่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เนี่ยรวมเอาจริงๆคือคุณครูอังคณาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยไง
ครับ
กลายเป็นว่าแบบทุกคนพยายามหาครูอังคณาว่าคือใครแล้วก็แบบปลอมตัวเป็นครูอังคณามาเข้ามาใน Facebook บ้างมาอะไรอย่างงี้บ้างคือมันคือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถครูอังคณาสามารถแจ้งจับได้นะ
อืม
อย่างไอ้แบบ Twitter อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคุณคุณครูเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกลายเป็นว่าแบบเออกลายเป็นเขากลายเป็นเข้ามาอยู่แบบเป็นส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เออจริงๆเวลาเวลาทำอะไรในแบบโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยคือเข้าไปทำอะไรบางทีก็ต้องแบบคิดถึงคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยไม่ให้บอกว่าไปก้าวก่ายชีวิตของคนอื่นมากเกินไป
ก็ อืม ครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเอ่อเรื่องราวของน้องพงศธร เอ่อเรื่องของน้องบอลเรื่องของคุณครูอังคณานะฮะก็อย่าไปยุ่งกับเขาแล้วกันเขาปล่อยเขาไปถือว่าเป็นเรื่องตลกๆแล้วกัน
อืม อืมค่ะ
เพราะคุณครูเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็ฮะนี่คือทั้งหมดนะฮะที่เรามาอัปเดตกันนะครับในรายการ TechUp News เทปแรกของเราในวันนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ยังไงใครอยากแนะนำติชมอะไรหรือว่าอยากให้รายการเป็นรูปแบบไหนแนะนำกันมาได้นะฮะที่เว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท techup thailand ดอท คอม นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันครั้งหน้าดูซิว่า TechUp News มีอะไรมาฝากอีกกับ Sweet Chef Emmie และก็ผม ที เจ จาก Jakkajeeeee ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องถึงครูอังคณานะเอ้ย
อังคณาเนี่ย เออ
กอดเจเลมง
ไปหาดูเองนะ
Bye.